Ford Ranger ปี สองพันสิบสาม นะครับ เปลี่ยนกล่อง E C U ใหม่นะครับ มาบริการถึงที่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการลงทะเบียนนะครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนการลงทะเบียนกล่องเครื่องนะครับ มาบริการลูกค้าถึงที่เลยนะครับ จบหน้างานได้เลยนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ระบบเดียวกับศูนย์บริการนะครับ ทดสอบนะครับ หลังจากลงทะเบียนกล่องเครื่องใบใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ จากตอนแรกนะครับ ที่มีไฟรูปรถรูปดอกกุญแจสีแดงกระพริบนะครับ อ่า หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ พอเราบิดกุญแจนะครับ สังเกตนะครับ รูปรถรูป แม่กุญแจสีแดงที่เคยกระพริบก็ดับลงสตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบเดียวกับศูนย์บริการทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ เปลี่ยนกล่องเครื่องนะครับ ต้องการให้ช่างไปลงทะเบียนให้ใหม่นะครับ มีบริการทำถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ